สาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้ไปควรตั้งใจฟังธรรมะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายนามผู้ถวายอาหารบิณฑบาตในวันนี้ก็มีคุณธัญลักษณ์ สินทวีธนาชัยอุทิศให้เจ้าที่ที่ร้านและเจ้ากรรมนายเวร เด็กหญิงปารณีพัฒน์พยับปึกเด็กหญิงเป็นกนิษฐ์พยับปึกนายสมใจพยับปึกนางสุภาพรพยับปึกนางสาวกฤษนนท์พยับปึกนางสาวดรัณ พยับปึกเด็กหญิงอลิสาคงขำเด็กหญิงรพัฒรดาคงขำคุณรดาวันสุขเจริญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรคุณปัญญานาถนินสุขอุทิศให้ นางประจันนินสุขนายชำนาญนินสุขในชื่อนางแก้วนางเนื่องรอนรานคุณปัญญรัตน์ทองใบอุทิศให้นายวิโรจน์ทองใบ คุณวิจารณ์ขอให้คุณจารุวรรณเผ่าวิจารณ์ คุณพัชรสันพวงศรี และครอบครัวเปี้ยวน้อยพร้อมทั้งคณะคุณธัญธรศรีหิรัญวรชัย และแม่ชีกนิษฐาคริกานนท์ ขออนุโมทนาในบุญกุศลนี้เพื่อประโยชน์แก่ผู้ทำบุญถวายอาหารบิณฑบาตในวันนี้ก็ ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งในทางโลกในทางธรรมะมีดวงตาเห็นธรรมนี้ยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งได้บรรลุถึงนิพพานในอนาคตกาลในใกล้นี้เทอญ <coughs> ต่อไปนี้ควรตั้งใจฟังธรรมะในเวลาเช้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เองนั้น ขอความสุขความเจริญในธรรมจะมาเกิดมีแก่ผู้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมทุกท่าน ตอนนี้ไปควรตั้งใจฟังธรรมะในเวลาเช้า เรื่องนี้จะพูดบุญ บุญกุศลเป็นที่พึ่งของคนเดินทางไกล ชีวิตคือการเดินทาง ทุกชีวิตที่เกิดมาเนี่ยต้องเดินทางไกล สาเหตุที่เราเดินทางไกลเพราะเรายังหาตัวเราไม่เจอ แต่เมื่อหาตัวเราเจอหรือหาจิตเดิมแท้เจอ เรียกว่าบรรลุนิพพานเราก็จะหยุดการเดินทาง เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องเดินทางไกลแล้วก็จำเป็นต้องมีเสบียง สำหรับเลี้ยงตัวในวัฏสงสาร ทานกุศลนี่เป็นเสบียงสำหรับเดินทาง นะ ทานนี่เหมือนเสบียงอาหาร ศีลเหมือน อาวุธป้องกันภัย ภาวนาเหมือนประทีปแสงสว่างที่จะส่องทางไม่ให้หลงทาง จนฝ่าเราจะหาตัวเราเจอ นะนั่นแหละเราก็หยุดเดินทางเพราะนั้นท่านทั้งหลาย อย่าได้ประมาทเมื่อเราต้องเดินทางไกลอยู่ จำเป็นต้องมีเสบียงอาหารมีอาวุธป้องกันภัย มีประทีปแสงสว่างคอยส่องทางให้มองเห็นทางเดินอย่างถูกต้องนะ ทานแปลว่าการให้หมายถึงการเสียสละสิ่งของตนแก่คนที่ควรให้ ให้เพื่อบุ การให้ทานก็มีหลายอย่างให้เพื่ออนุเคราะห์ให้เพื่อสงเคราะห์ให้เพื่อบูชาคุณ เราให้ข้าวก็หมูหมากาไก่มันกินหรือให้ กับคนขอทานคนพิการนะเรียกว่าให้เพื่ออนุเคราะห์ให้ด้วยเมตตาสงสารโดยไม่หวังการตอบแทนที่ท่านบอกว่า ทำบุญไม่หวังผลช่วยคนไม่หวังสิ่งตอบแทนทำงานไม่หวังค่าจ้างจงทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยจิตที่ว่างเปล่า แล้วบุญกุศลจะเกิดขึ้นเต็มเปี่ยมในดวงจิตเอง เพราะฉะนั้นเราให้อย่าไปหวังผลเพราะเขาไม่มีอะไรจะให้เราแล้วตัวเขารัวร่อนจ้อนสัตว์ก็เป็นตัวร่อนจ้อนคนขอทานก็ยากจนไม่มีบุญกุศลอะไรจะไปหวังอะไรจากเขา อย่างนี้ให้ด้วยเมตตาสงสารนะเรียกว่าให้เพื่ออนุเคราะห์ให้ด้วยเมตตาสงสาร เราควรให้คนขอทานคนพิการ นะคนแก่คนชราเหล่านี้ก็เป็นผู้ที่ควรจะสงเคราะห์เนี่ย ให้เพื่อสงเคราะห์สงเคราะห์กับคนเสมอกันคนมีฐานะใกล้เคียงกันอยู่บ้านใกล้กันเพื่อผูกไมตรีไว้เรียกเอาเพื่อนเป็นรั้วบ้านนั่นเอง เนี่ยนะหรือให้กับคนที่รักชอบพอให้กับบิดาให้กับ ภรรยาสามีเป็นต้นนั่นนั่นก็เรียกว่าให้เพื่อสงเคราะห์ ให้เพื่อบูชาคุณเช่นใน บิดามารดาครูบาอาจารย์อย่างนี้เรียกว่าให้เพื่อบูชาคุณ หรือบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ท่านกล่าวว่าได้อานิสงส์มาก ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังการบูชาผู้ควรบูชา นะเป็นมงคลอันสูงสุดเหตุให้จะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินั่นเอง นี่คือการให้ทานนะ แต่ที่ทานที่เราให้ในทางศาสนาก็มีอยู่สองอย่างคือให้เฉพาะบุคคลเรียกว่าปาติปุคลิกทาน ถวายสังฆทานถวายเป็นสงฆ์เรียกว่าสังฆทาน ในทานทั้งสองอย่างนั้นพระเจ้าทรงสรรเสริญ สังฆทาน การให้เฉพาะบุคคลเหมือนทำนาไร่เดียวก็ได้น้อยเป็นธรรมดา ส่วนถวายสังฆทานเนี่ยทำนานับไม่ถ้วน เรียกว่าถวายสังฆมณฑลเลยเรียกว่าสงฆ์ทุกองค์มีสิทธิ์ที่ได้รับทานนั้น แล้วให้ด้วยความเคารพบูชาในพระสงฆ์ทุกๆองค์นะเรียกว่าสังฆทานให้โดยความเคารพเลื่อมใส ไม่ไปคำนึงถึงความประพฤติไม่ดีไม่งามไม่ไปสนใจเราถวายสังฆทานเป็นทานที่จะให้ผลเป็นมาก สมัยหนึ่งพระนางประชาบดีโคตมีเนี่ยทรงปรารถนาจะเอาถวายไตรจีวรพระวิภาคเจ้าก็ ทรงใช้ความเพียรพยายามอุตสาหะนำใยบัวมาทอเป็นไตรจีวร เสร็จแล้วก็ <coughs> จะนำไปถวายพระวิภาคเจ้า พระองค์ก็ปฏิเสธการรับโดยตรัสว่าถวายสงฆ์ได้สงฆ์มากกว่าถวายพุทธเจ้า นะแม้แต่พระองค์ก็ยังถ่อมตนพระองค์บอกให้ถวายสงฆ์แต่พระนางก็บอกยืนยันว่า ตั้งใจจะถวายพระองค์และโปรดรับเถิดก็ทรงนิ่งแล้วถึงตรัสห้ามถึงสามครั้ง ไม่ให้ถวายสงฆ์นะอย่าถวายพระองค์องค์เดียว ศาสนาไม่อยู่ที่พระองค์เนี่ยพระองค์มอบให้พระสงฆ์เป็นใหญ่เดี๋ยวนี้พระเจ้าไม่อยู่แล้วเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยนะผู้สืบต่ออายุศาสนา ถ้าคนมุ่งว่าทำบุญกับพระเจ้าได้บุญมากเขาก็เมินพระสงฆ์พระสงฆ์อยู่ไม่ได้ก็ต้องสึกหาลาเพศหมดศาสนาก็เสื่อม นี่ด้วยเหตุนี้แหละที่พระเจ้าให้ถวายสงฆ์เป็นเรื่องสำคัญ ว่าพระสงฆ์เป็นผู้สืบต่ออายุพระศาสนาพระเจ้ามีพระชนมายุแปดสิบปีก็ปรินิพพานแล้ว อย่ามาหวังอะไรกับพระองค์เลย ก็ให้ถวายสงฆ์เถิดเนี่ยพระนางก็ไม่ค่อยสบายใจไปถวายพระสารีบุตรก็ไม่รับพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะก็ไม่รับ จนกระทั่งไปถึงองค์สุดท้ายชื่ออชิตะอชิตะภิกขุบวชภายหลังสุด เห็นพระผู้ใหญ่ไม่รับตนก็รับพระนางก็เสียพระทัยอ่ะเมื่อไม่ได้ถวายพระเจ้าพระเถระผู้ใหญ่ก็ไม่รับซะอีกไปได้พระบวชใหม่ พระพุทธเจ้าประสงค์จะ <coughs> ปลอบพระทัยพระมารดาพระองค์ก็ให้พระอานนท์นำบาตรนะนำบาตรแก้วมาให้ แล้วโยนบาตรไปในอากาศอธิษฐานว่าอย่าให้ใครเห็นบาตรหรือตามบาตรทัน แล้วรับสั่งให้พระสาวกที่มีฤทธิ์ไปเหาะไปเอาบาตรมาให้ได้ บรรดาพระที่เหาะได้เช่นพระโมคคัลลานะเหาะไปทั่วสากลจักรวาลก็มองไม่เห็นบาตร เมื่อพระโมคคัลลานะตามไม่ทันพระอื่นก็ไม่มีประโยชน์ที่ต้องไปตามอีกแล้ว ต่อก็เหลือองค์เดียวคือเหลือพระอชิตะ พระเจ้าตรัสว่าอชิตะเธอจะไปนำบาตรของตถาคตมา อชิตะก็แปลกใจว่า <coughs> พระผู้ใหญ่ผู้มีฤทธาสุดานุภาพมากเหาะเหินเดินหาวได้ ก็ยังตามบาตรไม่ทันไอ้เราเนี่ยก็เพิ่งบวชใหม่เอา เราจะอธิษฐานก็เหยียดมือออกว่า ถ้าเราจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งแล้ว ก็ขอให้บาตรนั้นลอยไปที่มือก็ปรากฏว่าบาตรไปอยู่มือนี่นี่อานุภาพของโพธิสัตว์ยิ่งใหญ่มากนะ พระเจ้าทรงพยากรณ์ว่าอชิตะภิกขุเนี่ยจะได้ตรัสรู้เป็นพระเจ้าองค์หนึ่งต่อจากศาสนาพระองค์ คือในภัทรกัปกับอันเจริญเนี่ยมีพระเจ้าถึงห้าพระองค์ด้วยกันนะ พระเจ้าปัจจุบันของเราเนี่ยองค์ที่สี่ต่อไปพระศรีอริยเมตไตรองค์ที่ห้าเนี่ย องค์ที่หนึ่งก็กกุสันโธพุทธเจ้าสองโกนาคมนะสามกัสสปะสี่โคตมะห้าศรีอริยะนะ เนี่ยมีทั้งห้าองค์ พระนางก็ดีพระทัยว่าได้ถวายกับพระเจ้าในอดีตในอนาคตด้วยและได้ถวายกับพระสงฆ์ในปัจจุบันด้วย นี่การถวายทานคือให้ คือมีความเคารพยำเกรงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างแนบแน่น ไม่เลือกที่รักปรักที่ชังนั่นเอง เช่นเราตั้งขันตั้งขันข้าวไว้หน้าบ้านตั้งใจถวายทานเป็นอริยสงฆ์ จะเป็นพระหลวงตาพระหนุ่มหรือเณรมาเราก็ถวายไปนะนั่นเป็นตัวแทนของพระสงฆ์ซึ่งมารับทาน ไม่ต้องไปคิดมากแต่คิดแล้วก็อย่าไปถวายต้องคิดว่าพระสงฆ์เป็นผู้บริสุทธิ์ทุกองค์เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงเปรียวติเกรดบัติสมควร ส่วนท่านที่ปฏิบัติไม่ดีเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราไม่ต้องไปวิจารณ์นะ ความชั่วของเขาเนี่ยเรามีหน้าที่ทำความดีอย่างเดียวนี่นี่แหละถวายสังฆทานที่ถูกต้องเนี่ยไม่ใช่ว่า คิดว่าพระนี่ไม่ไม่บริสุทธิ์ไม่ถวายไม่ใช่ แต่ครั้งหนึ่งก็ <coughs> มีพราหมณ์คนหนึ่งมาเฝ้าพระผู้เป็นภาคเจ้า พระองค์ตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ ยังทำบุญให้ทานอยู่หรือ พราหมณ์กราบทูลว่ายังทำบุญให้ทานอยู่พระเจ้าค่ะแต่เลือกให้เฉพาะพระอรหันต์เท่านั้น นี่ก็มีรสนิยมสูงนะคือพระที่มีกิเลส นะไม่ยอมให้กับพระที่บาปพระคือคนมีกิเลสก็คนบาปนะ พระยังมีความโลภความโกรธความหลงเรียกว่าบาปบอกไม่ให้ คือจะให้เฉพาะพระอรหันต์ พระเจ้าก็ท้วงติงว่าอย่าเลยพราหมณ์เธอเป็นคฤหัสถ์นอนเบียดบุตรภรรยาท่านไหนจะมีญาณวิเศษอย่างรู้ได้เราว่าท่านผู้นี้เป็นอรหันต์หรือไม่เป็น นะอย่างคนในเมื่อก็คิดเอาเองเดาเององค์นั้นเป็นอรหันต์นั้นไม่ใช่ เราจะรู้ผู้ใดเป็นอรหันต์เราต้องเป็นด้วย หรือเราต้องเหนือจากอรหันต์นั้นเรารู้ว่าเขาเป็นอรหันต์ นะ เหมือนครูสอนหนังสือก็รู้ลูกศิษย์นี่มันมีปัญญาดีหรือปัญญาต่ำหรือโง่หรือฉลาดเนี่ยก็ต้องรู้นะ จบชั้นไหนเขาก็รู้ เขาหมายเขาต้องรู้ มากกว่าลูกศิษย์ นะ เนี่ยก็เช่นเดียวกันพระเจ้าท่านบอกว่าอย่าเลยพราหมณ์ เธอเป็นคฤหัสถ์นอนเบียดบุตรภรรยาใช้ของหอมใช้เงินทองท่านไหนจะมีญาณวิเศษอย่างรู้ได้เราท่านผู้นี้เป็นอรหันต์ ทางที่ดีถวายสังฆทานเนี่ยคือไม่เลือกที่รักผลักที่ชังเออจากที่ชังนะถือว่าสงฆ์บริสุทธิ์ทุกองค์ นะเคารพบูชาพระสงฆ์ทุกองค์ ให้เราเข้าใจนะถวายสังฆทานไม่ไปเลือกว่าองค์นี้บริสุทธิ์ถ้าเลือกแล้วก็ไม่เป็นสังฆทาน เราเข้าใจนะให้ความเคารพบูชาพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เสมอกัน นะนั่นเป็นสังฆทาน เราตั้งขันข้าวไว้หน้าบ้านของเราเนี่ยพระแก่มาพระหนุ่มมาสามเณรมาก็ถวายไปเลยเรียกว่าถวายสังฆทานเป็นอริยสงฆ์ก็ได้ สมมาหรือถวายสังฆทานแบบ ในวัดก็มีการ รับศีล การถวายสังฆทานการฟังธรรมมันก็ได้ประโยชน์ขึ้นเห็นไหม แต่ได้มาก็ต้องการมาสี่องค์ห้าองค์ขึ้นไป แต่ว่า มันไม่จำเป็นนะถ้าหาพระไม่ได้เท่าไหร่ก็ได้ เนี่ยถวายสังฆทาน เราก็ใจ พระเจ้าทรงตรัสกับอนาถบิณฑิกเศรษฐีถึงเรื่องทานสองอย่างไม่ว่า ว่าดูก่อนข้าบดี การที่บุคคลให้ทานกับคนทุศีลทั้งแผ่นดินอานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระโสดาบันองค์เดียว ให้กับพระโสดาบันองค์เดียวอานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระโสดาบันร้อยองค์ ให้กับพระโสดาบันร้อยองค์อานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระสกทาคามีองค์เดียว ให้กับพระสกทาคามีองค์เดียวอานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระสกทาคามีร้อยองค์ ให้กับพระสกทาคามีร้อยองค์อานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระอนาคามีองค์เดียว ให้กับพระอนาคามีองค์เดียวอานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระอนาคามีร้อยองค์ ให้กับพระอนาคามีร้อยองค์อานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระอรหันต์องค์เดียว ให้กับพระอรหันต์องค์เดียวอานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระอรหันต์ร้อยองค์ ให้กับพระอรหันต์ร้อยองค์อานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์เดียว ให้กับพระปัจเจกเจ้าองค์เดียวอานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระปัจเจกเจ้าร้อยองค์ ให้กับพระปัจเจกเจ้าร้อยองค์อานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระพุทธเจ้าองค์เดียว ให้กับพระเจ้าองค์เดียวอานิสงส์ไม่เท่ากับให้กับพระพุทธเจ้า ต่อไปให้กับพระเจ้าองค์เดียว อานิสงส์ไม่เท่ากับถวายสังฆทานในสงฆ์สองฝ่าย มีพระเจ้าเป็นผู้เป็นประธานคือสมัยก่อนก็มีภิกษุณีสงฆ์ภิกษุณีสงฆ์คือพระผู้หญิง ภิกษุคือพระผู้ชาย ภิกษุณีคือพระผู้หญิง นะตอนนั้นพระองค์กล่าวหมายถึงตอนนั้นยังมีภิกษุณีสงฆ์อยู่ถึงได้ตรัสอย่างนั้นว่า ถวายทานกับพระเจ้าอานิสงส์ไม่เท่ากับถวายสังฆทานในสงฆ์สองฝ่ายมีพระเจ้าเป็นมุขเป็นประธาน นี่การทำบุญให้ยิ่งไปฝันนี้กันพระองค์ตรัสต่อไปว่า การถวายสังฆทานในสงฆ์สองฝ่ายมีพระเจ้า เป็นประมุขเป็นประธานอานิสงส์ ไม่เท่ากับการสร้างกุฏิวิหารสักหลังหนึ่ง วิหารทานังสังฆสะอัคคังพุทเทหิวานิตัง การสร้างวิหารถวายสงฆ์พุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าเป็นทานชั้นเลิศ คือเสนานำป้องกันฝนฟ้าลมแดดสัตว์เสือคลานเนี่ยเป็นบุญถาวรเรา มาวัดที่ใดก็เห็นกุฏิเห็นวิหารเห็นศาลาเหมือนอย่างท่านทั้งหลายสร้างศาลาสร้างกุฏิไว้เนี่ยมันเกิดบุญทุกวันเลยบุญเกิดทุกวันเวลาเลยพอเห็นแล้วก็เกิดปิติเกิดความชุ่มชื่นใจจึงมีสงมากกว่าถวายข้าวน้ำเนี่ย เนี่ยท่านบอกว่าการสร้างกุฏิวิหารสักหลังหนึ่งถวายสงฆ์อานิสงส์มากกว่าถวายสังฆทานเพราะข้าวน้ำเดี๋ยวก็หมดไปแล้วกินก็ถ่ายออกมาหมดแล้วไม่คงทนถาวร เท่ากับกุฏิวิหารนะเนี่ยกุฏิวิหารเนี่ยอยู่ได้เป็นร้อยปี มาเมื่อไหร่ก็เห็นผลงานทุกครั้งไปเนี่ยจึงว่ามีสงส์มากกว่าข้าวน้ำที่ได้กล่าวแล้วนะแต่ยังมีบุญยิ่งกว่าบุญใช่ป่ะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือบุญยังมีบุญนะ การถวายท่านบอกว่าการสร้างวิหารเนี่ย อานิสงส์ไม่เท่ากับ ถึงไตรสรณคม คือถึงพระเจ้าพระธรรมสงฆ์ที่พึ่งที่เรากล่าวว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิพระเจ้าขอถึงพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ทุติยมปีพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอถึงพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ตติยมปีพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแม้ครั้งที่สามพระเจ้าขอถึงพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิง คนอะไรหนึ่งถึงแล้วซึ่งพระเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งคนนั้นจักไม่ไปสู่อบายภูมิสี่คือนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน เมื่อกละร่างกายของมนุษย์แล้วจากยังกายทิพย์ให้บริบูรณ์ได้เนี่ยเพื่อปิดอบายได้เลยเนี่ยคนที่ถึงพระเจ้าทำลงพื้นนี้จึงเหนือจากทานวัตถุทั้งหมด แต่เราเข้าถึงพระเจ้าเนี่ย นะ เราถึงพระเจ้าเลยเนี่ยพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้พึ่งเนี่ยปิดอบายได้จึงเหนือจากบุญทานทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วแต่ว่าเหนือบุญก็ยังมีบุญอีก เหนือฟ้ายังมีฟ้าอีกก็ทรงตรัสต่อไปว่าการสมาทานสิกขาบทห้าเนี่ยมีสงส์มากกว่าถึงไตรนาคม ก็คือศีลห้านี่แหละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ตลอดชีวิตเว้นขาดจากการลักทรัพย์ตลอดชีวิตเว้นขาดจากการปิดปัญญาสุยูตลอดชีวิตเว้นขาดจากการพูดเท็จตลอดชีวิตเว้นขาดจากการดื่มสุราเมรัยตั้งความมาตลอดชีวิต ในการสมาทานสิกขาบทห้านี้สงส์มากกว่าถึงไตรนาคม แต่ก็มีบุญที่เหนือบุญอีก ผู้ใดเจริญเมตตาจิตให้เกิดขึ้นชั่วสูดดมของหอม อานิสงส์มากกว่ารักษาศีลห้าคนถือศีลยังโกรธอยู่มันก็ไม่ได้บุญโกรธนั่นคือตัวบาปถือศีลต้องไม่โกรธถ้าโกรธอยู่ไม่มีเมตตาต่อสัตว์อื่นบุญก็จะตกหายหมด ดังนั้น พระเจ้านี้ตรัสแบบ ผู้ใดเจริญเมตตาจิตให้เกิดขึ้นเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานทำตามโอวาทของศาสดาบริโภคก้อนข้าวที่เจ้าแว่นแคว้นให้ด้วยศรัทธาไม่เสียเปล่าจะกล่าวไปใหญ่ถึงการตายมากแล้วที่เหนือบุญยังมีบุญเนี่ย เห็นไหมเหนือฟ้ายังมีฟ้าเนี่ยว่าบุญอื่นไม่เท่าเมตตาเนี่ย เพราะเมตตามีสงถึงสิบเอ็ดประการด้วยกันท่านบอกว่าสุขังสุปติผู้เจริญเมตตาดีแล้วนอนหลับเป็นสุขสุขังปฏิพุชติตื่นก็เป็นสุขนปาปกังสุปินังปฏินอนหลับไม่ฝันร้ายมนุษย์สานังปโยหติเป็นที่รักกับผู้มนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์สานังปโยโหติเป็นที่รักพวกมนุษย์ทั้งหลายเทวตารักขติเทวดาย่อมรักษานาสัตว์อคิวาไฟหรือสัตตังวหรือว่าสัตราวุธวิสังวหรือว่ายาพิษย่อมไม่กำกลายถูกต้องผู้นั้น ตุวตังจิตตังสมาธิจติจิตย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิเร็วพลันมุขะวันโนวิปสีติผิวพรรณแห่งหน้าย่อมผ่องใสอสัมมุนโหกลังกโรติไม่หลงตายอุตริงอปติวิชันโตพรหมโลกุปโกโหติเมื่อยังบรรลุความเป็นอรหันต์ย่อมมาเกิดในพรหมโลก นะนี่คือ อานิสงส์ของการเจริญเมตตาเนี่ยนะนอนหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข เห็นไหม หลับไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์พวกมนุษย์ก็รักษาเทวดารักษา นะไม่ตายด้วยสัตรายาพิษหรือถูกฆ่าตายเนี่ยนะผิวพรรณผ่องหน้าย่อมผ่องใส ตายแล้วมีสมี สติดีได้ไปสวรรค์ ถ้ายังไม่สำเร็จอรหันต์ก็ไปเกิดในพรหมโลก ทรงเมตตาไปนั้นทั้งหลายก็ควรแผ่เมตตาความรักความรักความสงสารเป็นเครื่องมือประหารความโกรธ นะมารดารักบุตรเกิดแต่อกคนเดียวฉันใดท่านทั้งหลายจงแผ่เมตตาไปในสรรพสัตว์ทั่วโลกฉันนั้น คือเรารักลูกคนเดียวแล้วขยายความรักขยายไปลูกของคนอื่นด้วย ไม่ใช่รักเฉพาะลูกของเราคนเดียวถ้ารักลูกของเราคนเดียวเวลาลูกทะเลาะกับลูกชาวบ้านก็จะเข้าข้างก็ทะเลาะกัน เกิดแตกร้าวกันเปล่าๆต้องขยายความรักลูกของเราเท่ากับรักลูกคนอื่น และรักพ่อแม่ของเราจะรักพ่อแม่ของคนอื่นเท่ากับพ่อแม่ของเราสัตว์ทั้งหลายที่ไม่เคยเกิดเป็นพ่อแม่พี่น้องของเรามีในวัฏสงสาร นั่นแหละวิสุทั้งหลายเมื่อเธอปราณนิพพานก็จะเบียดเบียนเขาจะเสพเนื้อเนื้อเขาเนี่ยท่านบอกว่าสัตว์ที่นิดเนี่ยจะเป็นปูปลาไก่เป็ดวัวควายเคยเกิดเป็นญาติพี่น้องกันมาทั้งหมดนั่นแหละ นะจงแผ่ความรักให้ทั่วไป ผู้หญิงทุกคนคือแม่ผู้ชายทุกคนคือพ่อสัตว์คือญาติเมื่อเรามองโลกด้วยสายตาเช่นนี้เราจะไปฆ่าใครได้นี่เมตตาก็เกิดตรงนี้คิดเป็นทำเป็นนะเนี่ยคิดว่าผู้ชายบอกผู้หญิงนั่นคือแม่ของเรา อย่ารังแกแม่ของเรา ผู้ชายทุกคนคือพ่อของเราอย่าเบียดเบียนพ่อของเราสัตว์คือญาติของเรา เมื่อเรามองโลกด้วยสายตาเช่นนี้เราจะไปฆ่าใครนะ เนี่ยเราทั้งหลายเนี่ยเมตตายอดบุญคือเมตตายอดบาป คืออวิชชา เห็นไหม บุญนี่เป็นหัวใจของพุทธศาสนา โลกจะเดือดร้อนถ้าคนขาดเมตตา โลกจะลุกเป็นไฟเพราะใจขาดธรรมะถ้าเมตตาไม่กลับมาโลกาจะพินาศโลกเดือดร้อนวุ่นวายเพราะใจขี้โกรธอิจฉาริษยา โลกจะร่มเย็นเป็นสุขเพราะเมตตาโลโกปถัมภิกาเมตตาธรรมค้ำจุนโลกไว้เนี่ยเพราะนั้นทั้งหลาย จึงมีเมตตาความรักผู้อื่นเท่ากับรักตัวท่านเองมารดารักบุตรเกิดแต่อกคนเดียวท่านใดจงแผ่เมตตามาในสรรพสัตว์ทั่วโลกฉะนั้นนี่คือเมตตาเนี่ยความรักไม่มีขอบเขตนะ ไม่มีอะไรขวางกั้นเนี่ยความรักไม่มีศาสนาหรือขอบเขตอะไรมาขวางกั้น เมตตาเจโตวิมุตติเนี่ยหลุดพ้นในเมตตาเนี่ยเมตตาวิหาริโยภิกขุภิกษุใดเป็นผู้มีปกติอยู่ในเมตตาปลูกความเลื่อมใสในพุทธศาสนาแล้วพึงบรรลุสันติบทคือนิพพาน นี่ถึงนิพพานเลยนะเมตตาเนี่ยถ้าเราพิจารณานะ เนี่ยเมตตาเนี่ยเป็นหัวใจของศาสนาเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ควรแผ่เมตตาไปในสรรพสัตว์สี่เท้าสองเท้ามากเท้าเท้าไม่ได้ เราก็จะหลับเป็นสุขนะตื่นก็เป็นสุขเนี่ยชีวิตจะเป็นสุขอย่างนี้อันนี้ก็ได้อธิบายมาสมควรแก่เวลาก็ขอให้ติแค่นี้ก่อนขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ผู้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมทุกท่านเทอญ
สาธุ
<coughs> ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนกุศล อิทังโนยาตินังโหตุ
อิทังโนญาตินังโหตุ
สุกิตาโหนตุญาติโย
สุขิตาโหตุญาติโย
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จประโยชน์
จงสำเร็จประโยชน์
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ขอญาติทั้งหลาย
ขอญาติทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
พ้นทุกข์ทั้งปวงเถิด
พ้นทุกข์ทั้งปวงเถิด
สาธุเวลา ว่าจะถาก็ปรารถนาจะปรารถนามั่งมีที่สุขหรือปรารถนาไปนิพพานก็แล้วแต่นะ <coughs> ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง คิปเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยชันตุสัพพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ